โอ้
ครับ
พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ป้าดบ้าปุ้ยสูงนี่แหม
ขึ้นนี่เนี่ย
ดิ
ขึ้นรถไปน้ำเพลินเฮ้า
อุ้ย ไปไปต้องซอยกันล่างเด้อนี่
ดอกมันก็เป็นแบบนี้แล้ว
ดอกอ่ะ
บ่อายอายน้ำแข็ง
ล้างบ่เป็นแล้วง่ายๆเด้ตั้งแบ่งพี่น้องไปนำเราจ้ะเอาใส่หมออีกตั้งหากเพราะนั้นพ่อ พี่น้องแซ่บๆครับสุดท้ายไปตูลงไปจ้ะ พี่น้องแซ่บ สวัสดีล่างซอยกันแล้วแม่นบ่ ก็มาต้มน้ำหมูตัวนี้ มาต้มน้ำหมูอยู่
มาพี่น้องครับ
สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้วะ
อืม
เดี๋ยวมันว่าตัว
อืมแบบพี่น้องเลย
สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องอิสานบ้านดงน้อยจ้า ทางนี้แม่จอม
สวัสดีค่ะ คุณนิโก้เพิ่นนั่น
พากันไปเก็บแตงมา
โทรมาจ้ะ
เก็บแตงมาฝากเก็บแตงมาฝาก
เพิ่นให้ เพิ่นให้ทีมงานเพิ่นคือจั่งใดนี่ล่ะเอาเห็ดระโงกมาส่งจ้ะ
อืม
เฮาก็เลยเก็บบักแตงไว้ถ้าฝากแต่ว่าบักแตงก็เริ่มวายแล้วล่ะ
เตรียมแตงแม่ม่วนได้หยังนั่น
ผักบุ้ง
สิฝากคุณนิโก้ โอ้ แม่ม่วนสิ
บักแตงนี่เฮาไปได้นำอัน
เดี๋ยวผักบ้านๆเนาะอยู่ในมันงามงาม
อัน
อันน้ำอาน้ำแม่
ใส่
อันหมู่อาหมู่อันพี่น้องพ่อละ
แม่นหมู่อา จ้ะ
แม่น
แตงก็ใกล้หมด
พ่อละเป็นผู้ไปแจ้ให้ <laughs> สามล้อพ่อ
แตงก็ใกล้หมดทุกคนแล้วล่ะ
อาฝากเออฝากทุกคนเนาะ
แม่น
หมู่อานั่น หน่วยใหญ่ก็สิบ่หลายปานใดเด้อจ้ะนี่เอาได้หน่วยใหญ่อามาฝากหนึ่งสอง ผู้สามหน่วยเด้เนาะสามหน่วยใหญ่ นู่นนั่นกะแตงมันเริ่มไหวแล้วจ้ะอันมาแต่หัวปีสิได้แต่รุ่นนี้ล่ะพระสันเพิ่นว่า <laughs> พากันว่าผู้
ที่
ฝาก
กันมาหัวปีสิได้รุ่นหมู่
โอ้
อืม
นี้จ้ะ
ยแตงมันมีแต่หลุนจังซี่
อันนี้คือ รุ่นมันวายแล้วเพิ่นเตรียมที่ลงไร่ลงนาหมดแล้ว
อืม
ก็ยังโชคดีที่ยังเหลือ
ยังเหลือปลาหนึ่ง
แม่นของอาน
เออปลาปลาละน้อยเหลือปลาละน้อย
ได้มาผู้ละนิดละหน่อย
เออ ไปเอาผู้นั้นผู้นี้เนาะอ่ะแม่ม่วนไปเก็บผักบุ้ง มาไว้ถ่าฝากพะนะโอ้
แต่ไป
<laughs> ผักบุ้งบ้านหน้าเฮา
แต่ไปย้ายเพิ่นอัน
อ๋อ
ลวกกิน
ไปไปให้ยายให้แม่
แม่
ให้แม่
เฮาก็เตรียมบ่ทันปานใดเพราะว่าเพิ่นก็โทรมาบอกว่าเพิ่นก็มา
เตรียมรอ กระทันหันเนาะ
แม่น
เพิ่นเก็บเห็ดได้เพิ่นเลยสั่งมาฝากทางนี้ก็เลยเตรียมของฝากจ้ะ
ใจก็อยากไปเก็บนำพู้นล่ะ
<laughs> มันไกลโพด ในถุงนี่ก็แม่นเด้อจ้ะถุงปุ๋ยนี่เอาออกบ่ใบนี่ วันนี้บ่ได้ใส่ถุงไว้เสียวขึ้นรถให้พ้นรถออกนี่ แผงหนึ่ง บ่าวปุ๋ยกำลังมา เดี๋ยวไปบ้านเขา
สวัสดีครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปบ่าวปุ๋ยบ้านเขา
บ้านหยังบ้านปุ๋ยบ้านเขา
วัดปุ๋ยได้ไหมไง
โอ้เขาแล้วแล้วติ
แม่นเขาแล้วแล้ว
โอ้ จนมาได้บ้านปุ๋ยอีกรอบ
เอาจังว่าบ้านปุ๋ยใส่
มันนั่นบ่ได้ห้องพื้นนะป้าจอม
อืม
เลยว่าเพิ่นแรงสินอนฟังเบิ่งว่ามันสิแตกคอแห้ง
<laughs>
มันสิได้นอนบ่ซั่นเด้แม่น
หว่านปุ๋ยแล้วอ่ะ หว่านปุ๋ยแล้วแตก
หวานปุ๋ยแล้ว
แม่นครับฟังเสียงโกกะ
กอ
โอ้มันก็สิปึ้งปังปึ้งปังขึ้นแล้วตัว
โกกะโกกะ พุ่นแล้ว ขี้ดินทรายก็สิดีดเด้งๆๆขึ้นมาไปแต่นอนใกล้ดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> กักไปว่าไปขายแตงได้บ่ปุ๋ยนี่
บ่
อืม <laughs>
ได้บักแตงอีหลีมาใส่นี่
ห้อยอยู่นานแล้ว
เอ้ยพุ่น ตั้ง
บ่
เออ
พุ่นแล้ว
เดี๋ยวหน่วยสุดท้ายบักใหญ่เนี่ยหน่วยใหญ่อ่ะหมู่
ทางเหนือพุ่นละ
เพิ่นเอิ้น
นั่นเดี๋ยวหมู่น้อยๆมันเนี่ย
อืม
เอิ้นคือกันนี่เนาะเอิ้นบักแตงอีหลีเด้เนาะนี่เนาะ
แตงอีหลีบ่แม่นแตง
ของจริงแล้วเนาะ
เออ
ปลอม
แตงไทย
แตงจริงแตงไทย
อืม
อืมถ้าเป็นแตงปลอมมันสิเป็นพลาสติก
โอ้ยหน่วยงามคักพี่น้อง ขนาดหน่วยปลายเด้
เหลือง
โอ้
เหลือง
เนี่ย
โหห้อยสิพาติ
หุยหุยงามกันเนาะ
ขนาดหน่วยปลายเด้เนี่ย
บวชเอาไปบวช
<laughs> หน่วยปลาย
เพื่อดีจ้างรถแห่นะเด้อ
แล้วมาสากกว่านี้สากกว่านี้นี่แม่น
จ้างหมอลำ
<laughs> บวชอ่ะ
บอยมาแห่พร้อม
เบิ่ง
บอย
ปวด
ไก่ฮอด
สิริชัย
ปวดแตง
ไปแม่นางไผรถเฮ็ดละงก
เอาเปิ้นมาใกล้ฮอดแล้วเด้
นั่นเด้
นี่เอามาละติ
วัยรุ่น
โอ้ <laughs> เอาลงรุ่นเราเรียนไปอ่านเอาน้ำมาถ้าต้อนรับ <laughs> พี่น้องเปล่าด่วนๆก็เลยเกิดกระทันหัน
แกลงเดี๋ยวน้ำแข็งมาเทใส่
แกลูก
เออเพิ่นมาแบบด่วนๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม อย่าลงเดี๋ยวน้ำแข็งมาใส่ พี่น้องมาด่วนๆ มาแล้วพี่น้อง
มีหม่องใส่บ่มันคือมีถัง
รถเฮ็ดละโงก โอ้ <laughs> ย่านว่ามีหม่องใส่แตงโมให้เพิ่นตินี่ก็เอาลงแล้วก็เฮา
ก็เอาถังลง
เพิ่นเอาเห็ดระโงกลงเฮาก็เอาอันบักแตงโมขึ้นน่ะตัวพี่น้อง
โม่ขึ้นเอาเพียงมาห้อง
อืม ป้าปุ๋ยกำลังนำทางมา อ่าใส่ถังมาได้ตัวนี้ <laughs> เต็มถัง <laughs> เต็มถังเลยตัวนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เออ
โอ้ยอยากไปเก็บน้ำแม่เปียงเนาะ
<laughs> ไอ้ไปเก็บน้ำในเปียงเนาะเห็ดละโงกมาเลย
อยากไปเก็บแต่ว่าติ
ป้าเขาจะดูเขาเป็นด้าน
<laughs> ไปไปอืม
พวกเราน้ำปลาตัวนี้
ข้างเขาก็บ่กล้าไปนะ
ดวงน้ำแข็งมากเลยเราให้ดวงน้ำแข็งมาให้ครับ ดวงน้ำแข็งความ
ไปล่ะ สดสดโอ้
เฮ็ดละโงกเหลียง
รับเอาเมื่อคืน
พี่น้องเอ้ยเห็ดละโงก
สามสิบ
สะ
ลงแน่
เจ็ดโลพะนะ
ออนสะออน
โอ้ โอ้ป้าดป้าปุ้ยถุงนี่แหม่
เพิ่นเอาไปไปเก็บเมื่อคืนนี่เนี่ย
พี่โอ
ขึ้นรถไปน้ำเพิ่นเฮา
้ย ไปไป เอ้ยไปเจ็บ
แล้วผมก็ฟ้ามาแพ็คแล้วก็
เจ็บมาขึ้นสิ
อันนี้ให้ละโงกขาว
ครับ
ว้า
ไปไปไปรับซื้อเลยเขาจะเอาไปก้าง
ละโงกเหลียงแม่แม่ออกไป
อยากไปเก็บพี่น้องอยากไปเก็บ
โอ้ยปุ่นแม่ น้ำบาปุ๋ยแม่
มาแม่
อือคือคือ
ใส่ละ
เอา
ใส่แม่
ยังอีกเด้
มาแม่น้องไม้มาขนซอยแม่น้องไม้
มา
มามาอุ้มพุ่นละ
สามสิบเจ็ดโลแล้วว่ะ
สามสิบเจ็ดโล
สามสิบเจ็ดลูก
ป้าพี่น้อง มาอ่อนซ่อนแต่ไปเก็บน้ำเพิ่นบ่น้องบัดนี้
มาน้องไม่มะ
โอ้โห
ไปไปเก็บมาเสียผ้าเฮา
ไปเก็บเดี๋ยวพา
เมียน้ำเพิ่นไปเก็บเห็ด
ไปนอนคืนพุ่นติ
มาไหม
นอนคืนพุ่นติ
ถามเพิ่นนี่ล่ะเพิ่นให้ไปนำบ่
คนให้ดมน้ำแข็งมากคนเรา
ไปไปไป ไปยายจอม
แล้วเลยจากสกลไปพูดด้านหน้า
อยากไปเก็บติ
อยากไปเก็บ
พูด ใกล้ๆโรงงาน
ผู้พัน
โรงงานอุดรนะครับ
หลายคักหลาย
เออมาหอดเท่ากับเสียบักแตง
ตัวยังไง
นี่
ขึ้น
ขึ้นก้อน
เด้อของฝากคุณนิโก้เอ้ย
ก้อนดอก ของฝากยายจอมอ่ะ <laughs> ว่าหน่วยงามกักเอาหน่วยงามๆก้อนดอก
ได้หน่วยใหญ่ๆไปจ่ายอยู่เปีย
อันนี้อันนี้ของแม่แถม
อันนี้ของแม่แถม <laughs> หน่วยใหญ่
ที่ได้อันจักหน้อยก็หลุดตัวนี่ครับว่า
หลุดก้อน
ไปผมจะได้เล่นไปเอาอีกเส้น
ก็เห็น
ครับไปครับ
ไปเอาขึ้นวันนี้เอาขึ้นก่อนยังกินน้ำไปกินน้ำก่อนเด้อจ้ะไปทางคุณก่อนเดี๋ยวทางนี้สิขนขึ้นให้ดอก
กินน้ำ
ไปไปกินข้าวกินน้ำก่อน สิขนขึ้นเลยค่ะ
ไปเอาอยู่ฟังตะกร้า
ไปว่างเลยไปว่างเลย
พี่น้องเรียกเอาหน่วยงานก่อนเพราะว่าถ้าเตรียมมาเต็มรถเพิ่น
แต่เก่งแต่ที่หลัง
เอาไว้
ข้างเครื่อง
ไว้ก่อน
เตรียมรถว่าเฮาบ่นี่ เตรียมรถเลยติ
ใส่นั่นเนาะเอาใส่ในถังเนาะแกงทุกๆที่ไหม
ใส่ถุงอ่ะใส่ถังไหมใส่ถังได้บ่
เอาไว้นานรถได้บ่
อ่าพี่น้องต้องซอยกันล่างเด้อนี่
โดงมันก็เป็นแบบนี้แล้ว
ดอก
พออายอายน้ำแข็งมันขึ้น
โอ้ ยก็เจ็บอยู่ผู้บ่นี่แม่นบ่จ้ะเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันคันเพิ่นเห็นหันเฮาไปแม่เนาะคือเป็นตะมันคัก
มองมันเสียเปียกผ้าสาวติกไปเก็บไหม
ติ
ผ้าตักเสือไหม
อ๋อปลาตักเสือ
ที่ทางหนองคาย
อ๋อทางนั้นที่เพิ่นเจ็บอ่ะ
แมนทางกุหลาบทางไปบ้านเบ้าแอร์
อืมไปเฮาปาดขาเห็ดกันหากะละมังมาปาดขาเห็ดซอยกัน
เดี๋ยวยกเตียงมาพี่กัน
กินข้าวกินน้ำก่อนยังไปพักผ่อนจักหน่อยก่อนเนาะอืม ข้าวกินน้ำก่อน พักผ่อนแล้วจังไป ทางนี้เขาก็เจียงกับคุณพระ เดี๋ยวสิล้างเห็ด
โอ้ยเย็นครับพี่ดิ
เอาวันนี้มาปาดขาเห็ดซอยกัน เอ้ยเที่ยวไม่เจียงเนาะ พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
เจ้าของแข็งแล้ว
ต้องแบ่งไปให้
เอิ้นไปย้อมน้ำเนี่ย
พี่น้อง
ต้องกะละมัง
อันกะละมังนี่เห็ดละโงกเหลียง
เลี้ยงตะเหลียง
ขาว
ตะขาวนั่น
ขาวกับพ่อขาวพะนะเอ้ยเฮาเห็นใช่ไหม
เอาไว้ให้ไปแกงไป
ฝากทุกคนฝากทุกคน
แกงไป
ยายจอมยันบ่ได้ไปวัด กินได้กินทุกคน
ไปย่ามมาล้างเห็ดนี่
มาลงแขกล้างเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ มีแต่ดอกงามๆเอา ละโงกเหลียงอุ้ยหุย
บ่ออกมันก็สิแห
เอาแหน่เอาอันใดนั่นก็เอาออก
ไปปลูกปลูกกันต้นยางหน้าเขา
อืมแม่นอยู่
เป็นจังไดบ่จะกำสิเห็ด เห็นเห็ดหลายเลยพี่น้องเอ้ยกองจุ่มกลุ่มอยู่ ลงแขกคักๆเด้อนี่
จะมาพร้อมกันเด้อ
<laughs> อันนี้ผสมแม่นว่านี่อันน้ำแม่ม่วนนั่นเห็ดละโงก
ว่างข้างนี้
ทางขุดเบียงได้ปาดก้อนติ โอ้หอมอีหลีเนาะ
หอม
หอมเด้ถือกินหอมห่วยห่วยอยู่
หอมเห็ดละโงกเหลือง
หอมบ่ละไง
หอม
ห่วยห่วยอยู่
สิว่าคนบ่รู้จักเนาะ
อ๋อ
หอมเห็ดไข่ก็ว่าขิว
อ๋อ
อันเนี้ย
หอมเห็ดละโงกห่วยห่วยอยู่
จัก
จะเสียดายจัง
อันใหม่ๆไหมเนาะใหม่ๆอัน
มาเบิ่งพี่น้องล่างซอยกัน
ป้ เกีย
ล้างบ่เป็นแล้วง่ายๆเด้ทั้งแบ่งพี่น้องไปนำแล้วจ้ะแบ่งกันไปล้างนำมุ้ยนี่ก็ล้างไป
มันเป็นคือเห็ดถึกฝนนี่ล่ะพี่น้อง
ฮะ เฮ็ดเพิ่นแช่แข็งมา
แม่น
แช่น้ำแข็งมา
มันเป็นคือเห็ดถึกฝน
กะละมังบักใหญ่ แบ่งกันไปล้างพร้อมเดี๋ยวไปเบิ่งยายย่อมกัน ทางนี้แม่ย่อม
สวัสดีจ้า
แม่ย่อมล้างเห็ด
แม่ย่อมกำลังล้างอืมจักว่าสิแหย่บ่แหย่เด้อพี่น้อง
<laughs> เป็นจังไดล้างหลายๆน้ำบ่ติแม่ย่อม
ล้าง มันมีน้ำเดียวนี่ก็เลยล้างน้ำเดียวอยู่เนี่ย
อ่า อืม แล้วก็ล้างอีกน้ำติเอ้ยเหลืองอุ้ยหุยอยู่
นะ เออ หลังอุ้ยหุยแล้วก็ล้างอีก
มันอยากกันนั่นจักหน่อยเนาะแช่น้ำแข็งมา
อืม
เละจักหน่อย
มันก็อยาก อยากเละแล้วอยู่อยากอัน
อืม
นั่น
แผนกล้างทางนี้แผนกดัดขาทางพุ่นพี่น้องแม่ย่อมเป็นผู้ล้างมัน แหย่บ่แหย่ก็อยู่กับผู้นี่ล่ะ
ห้ามตีห้ามตี
ห้ามตี
แม่ยอมบ่ให้ตี
ล้างเฮ็ดแล้วก่อนไปแจงเสียง
แม่ย่อมว่าเกิดมาก็บ่เคยได้ล้างเห็ดหลายปานนี้จักเที่ย สิเป็นจั่งใด้เด้อว่าซั่น
โอ ครั้งแรกในชีวิตคือกันล่ะ
เฮ็ดละโงกเนาะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ล้างเห็ดหลาย
มื้อนี้สิให้อาจอมเป็นผู้แจงสู่กิน
โอ้แม่ครัวใหญ่เฮามาแม่นบ่มื้อนี้
เออ
ให้แม่ครัวใหญ่
สิแซ่บบ่ล่ะบัด
แซ่บตัว
แต่น้อยๆก็ถ้าไปห่มกินแต่
พู้นน่ะ นี่ล่ะผู้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแม่นบ่ เฮ็ดแนวกินเลี้ยงหลานจนว่าใหญ่
ว่าแต่ได้ยินเสียงอาเฮ็ดแนวกินไปนั่งเฝ้า
อันน้องไอ้อันก็ยังได้กินนำน้องไอ้อัน ได้เหลนออกมาก็ยังได้ไปกินนำอีกเสยเด้พี่น้อง แต่กี้หมู่แม่ไปกินนำบัดนี้ได้หลานออกมาก็ กินคือเก่าผู้เฮ็ดแนวกินให้กิน
พริกลงไปแล้ว
แกงเห็ด จ้าบัดนี้ แกงหมดนี่ติเฮา เต็มตะกร้า อีกกะละมังหนึ่ง โอ้ เอา หม้อใหญ่ๆเลยพี่น้องบัดนี้
กวดลงเอามือเพียงเอามือ
เบิ่งแหน่พี่น้อง แกงหมดหันที่เฮาซ้ำ
หมดนี่ล่ะ
ซ้ำน่ะคือใหญ่กว่าหม้อพุ่น
เดี๋ยวมันก็ยุบ
ป๊า ดพี่น้อง หือ แกงเห็ดหม้อบักใหญ่ บ่แม่นธรรมดาเด้พุ่น
ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต
เอ้ ยเบิ่งแหน่
แกงเห็ดระโงกหลายเนาะ
เห็ดระโงก
ว้าว
เดี๋ยวเนี่ยโอ้ย
แต่ดอกใหญ่ๆ
น้องไม้เอาไปล้าง้
โอ ดอกใหญ่ๆสดๆนะ
โอ้ย
ลงไปลงไป
น้ำหลายโพดบ่นั่น
น้ำหลายๆหลายมันนี่ เบิ่งแหน่พี่น้องเอ
เดี๋ยวมันก็ยุบมัน้ก็ยุบ
ย พูนหมอผู้ลูกมึงคักบ่บัดนี้ แม่น้องไปเอาพูนเลยติ
แกงเห็ดระโงก
เออกายหมออีกต่างหากบ่ทันพ่อ กายหมอคือเด็กอื้อ
บ่ทันหมด
ปวดอ่ะอื้อ
เอาไปล้าง
เดี๋ยวอันพ่อมันอันนั้นล่ะมันสิยุบ
เออแม่นอยู่
มันก็ยุบลง
ยุบลงเราก็เอาลงอีก คราวเดียวมันก็ยุบ นี่ดอก
พี่น้อง หม้อบักใหญ่พุ่นน่ะ
หมอกำลังเดือด
เหลืองอุ้ยหุยฟดออกแล้วเห็ดระโงกเหลือง
กำลังเดือดแล้ว
พี่น้องเอ้ยเห็ดระโงก เป็นตาแซ่บก็แต่หม้อจะว่าล้นหม้อได้สิได้แกงสองหม้อพุ่นล่ะคือเฮา
สะออนสะออนจ้ะ
อืม แกงสองหม้อ
คุณหลายๆเด้อคุณนิโค
<laughs> เกิดมาก็บ่เคยได้ล้างเห็ดระโงกหลายปานนี้จักเที่ย
แม่
เอ้ย หลายคักหลายแหน่พี่น้องเอ้ย
ครั้งแรก ผู้ใดก็ ครั้งแรกคือกันล่ะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้ล้างเห็ดระโงกหลายติ มาปรุงพี่น้องบัดนี้
อัน
เฮ็ดตากแดดแล้วเฮามื้อนี้
มันมาแทนอาเด้บัดนี้
<laughs> หลายอย่างหลายแนว
หวังว่าอาคือสิบ่ทันใส่หยัง
อ่ะ อาไปคั่วปลา <laughs> อาไปคั่วปลาอยู่
เกียร์เราใส่ไป
ใส่หยัง
มาใส่อย่างละนิดละหน่อยไป
เห็นเราตำ เราใส่แนวละติ
เดี๋ยว บ่ได้ใส่หลายดอก
ใส่น้ำตำเอาพริกเข้าใส่ไป
ชูรสเราก็บ่ได้ใส่ พริกตำใส่แล้ว
เดี๋ยว
ชูรสเราก็บ่ได้ใส่หลายดอกเพราะว่าเห็ดระโงกมันหวาน
อืม มันหวานอยู่แล้วน้ำยางหวาน ครบไปบัดนี้
บ่
รอแต่มันสุกแล้วก็ซิมติ
บ่ทันสุก
พี่น้องเป็นตาแซ่บคักเนาะสุดท้ายผักอีตู่ลงไปจ้ะ เป็นตาแซ่บแต่ซิมมึงได้เบิดแล้วจ้ะ คนให้เบิ่งกันนะ คนลงมากันนะ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องพุ่น หัวรั่วอยู่ แกงเห็ดระโงกหม้อบักใหญ่จ้ะ แซ่บไป
เดี๋ยว
จางอยู่ติ <laughs> จาง อืมพี่น้อง อืม เกลือจักหน่อย แซ่บคักเป็นหยังบัดนี้ เนี่ยพี่น้องเออแซ่บคัก ส่วนดอกงามๆเพิ่นมาเบิ่งกันนะ มันจะสดก็พี่น้อง บัวลงไปทางนี้ตำซั่วจ้ะ
ตำซั่ว
หืม
ซื้อมาปู
นะพี่น้อง อุ้ย
อืม
สดร้อนๆก็สิคักเป็นหยังเนาะ
ยางย่อยเลย
อืม
แซ่บปานหยัง
น้ำยางย่อยย่อยอยู่ พุ่นน่ะ
เด้อคุณนิโคได้เวลากินแล้วเด้อ
<laughs> สุว่าสิล้างซอยกันแล้วแม่นบ่
มือแม่ยำจนว่าเป็น
ทั้งล้างทั้งแบ่งพี่น้องไปแจงไปอันล้างซอยกัน ทั้งเฮาล้าง
อืมเป็นบักเข่ง
หมู่เมียก่อนก็แบ่งไป ล้างเอาเอง
อืม
หมู่อยู่ก็ กินนำกันก่อนจังแบ่งกัน <laughs> ได้กินสุคนแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินแกงเห็ดระโงกนำกัน
มาให้น่ะ
พุ่น มีแต่แกงเห็ดระโงกล้วนๆเด้อมัน
แกงเห็ดละโงกกับอัน
นางตา วันนี้พี่น้องมาหลาย
ขึ้นมาลูก
มาซอยกัน
สวัสดีครับ
ตำก็มาต้มน้ำหมูกัน มาต้มน้ำหมูอยู่โอ้ ได้กินแกงเห็ดระโงกน้ำหมูล่ะ นี่มันก็ได้มาปุ๋ย
โอ้มื้อนี้หมานคักเลยคน
กินเบิ่งกินเบิ่ง
แกงเห็ดระโงกที่เป็นจังซี่
เอาเนี่ยนะป้าปุ๋ย
เห็ดระโงก
แต่ก็คือมีเห็ดละโงก
ดอกด้วยเนี่ย
ละโงกขาวติ
มาพี่น้องครับ
สายพันธุ์ใหม่ตัวนี้วะ
ในป่า
เตี้ย
มาไข่มี
โอ้ยมันเบียร์หมดจะมาว่าตัว
อืมแซ่บพี่น้องเลย มามามา ขอเบิ่นให้แบบ
เบิ่งก็เบิ่งก็ เบิ่งได้เห็น
คือเก่าแซ่บมา
โอเคคือ
สวัสดีครับพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันนะครับผม
มื้อนี้มาซุ่ม แกงเห็ดละโงกคันแม่นทางบ้านเบ้าแอว่า ซุ่มกันกินข้าว ซุ่ม
ของหวาน
ยังโอ้โอ้ของแท้ตัวนี้ ของหวาน
ลูกโดด หอมแกงเห็ดระโงกหอมค่ะ
มาเด้อคนมาหน่อย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตะอ่อนกันเห็นละโงก อยากไปเก็บ
ขอบคุณเจ้าภาพผู้เอาไม้กินคุณโก้เด้อโอ้ยแม่ดูมาแต่หาหมอมาเห็นตะอ่อนเลยโว้มาหลายอย่างแต่สนุก
จะไปเก็บพวกเดียวติ
เห็นเราคุยกัน
จะใครยังไง
คันแม่นบ้านเฮาไปพ้อคือสิบ่อยากมาเนาะ
ว่าแล้ว
ต้นขึ้นจะขึ้นว่า
บ่อยากกินข้าวกินน้ำแบบสิญาติกันเนาะเพิ่นสิไปไต่หมดที่ เพิ่นสิไต่เอาไว้
ถ้าเพิ่นได้หลายเพิ่นว่ายังเอาบุญเนี่ยลดขึ้นไปพอนะ
เอามาปุ๋ยไข่
เรื่องที่ดีเลย
เห็นไหนบ้าน เขาไปลักถอดเอาหล่อมอเตอร์ไซค์
อยู่บัวขาวครับ
โอ้โหเต้
ครับเขาเรียกว่าอยู่บัว
หล่อถอดเอาหล่อเนี่ย
เพิ่นว่าเขามารถ
ที่ขายจักบาทเนาะพนักหล่อ
เขามารถแบบพอนะ
อันนี้เอาตลอดเนี่ย ถอดเอาหล่อสองหล่อ
เดี๋ยวปีหน้าปีหื้อถ้าเราไปเก็บอยู่สวนนั่นพอหน่อยซอยเดิมนะครับ
ว่าซั่นติ
จะว่าปุ๋ย
ปลูกไว้ประมาณปีกว่าๆแล้วครับ
เขาเสียมือไม่มือ
พอหน่อยก็ได้เฮ็ดปวกมา เป็น มกนั่นบักใหญ่เป็นไสว่า ฟอง
เห็ดปวกอ่ะ
เห็นเห็นลงเหรอดิพอหน่อย
เฮ็ดปวกจะมากินเหรอครับ
มันเกิดอยู่สวนที่ไอ้
เพิ่นเพิ่นเอามาขายให้ครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดปวกครับ
หอมหวานดีเนาะเฮ็ดมาใหม่ๆติเนาะเอาเดี๋ยวนี้เอา ไม่ถูกถึงติ เดี๋ยวเราจะโตวันสมัยโคสองร้อยสมัยมื้อนี้ก็ร้อยเหลือร้อยห้าสิบติเดียวถึงติ
มันหอม
บ้านหอมนี่นะ แกงแบบบ่ตัดบ่หยังเลย
อายันมันหัก ผู้ล่างนี่ ผู้ล่างยันมันหัก
ยันบ่ว่าเห็ดมุน
มันปาน
มันเห็ดมุนแท้หรือว่า
มันตำรักเขาว่ากินแบบดำได้อีกเนาะ ส่วนผักสามผักที่ส่วนรสผมบ่ว่า
กินแบบนี้เลยพี่น้อง
มันเป็นไข่
สูบเขาหูข้อขายังบิดออกจากปากอยู่
เจียวตลอดหอมห่วยๆแกงเห็ดก็หอม
ตำใส่ยอดขาม
เทิงได้กินอิ่ม
แบน
เทิงสิได้ไปทำบุญพร้อมเทิงสิได้แกง
เตรียมจะไปวัดแล้ว
เตรียมแกงจะไปทำบุญพร้อม
ได้บุญหลายๆเด้อ
แบบนี้แกงน้องอยู่ในบ้านน้ำผู้ละแกงผู้แกง
บุญหลายๆเด้อ ผักเห็ดระโงกมาสู้กิน สู้พี่น้องกิน
ล่างกระมวลค่ะไว้น้อยหลายๆคนเนาะ
วางได้แม่ย่อมบ่ทันว่าน้ำหมูอยู่จอมกันเลย
โอ้ยแม่ย่อมบ่เคยได้ล้างเห็ดหลาย เพราะว่าแม่ย่อมนี่โอ้ยบ่เคยพอเห็ด
ไปหาเก็บ
แม่ย่อมก็บ่เคยได้ไปเก็บน้ำเพิ่น แต่ว่าโคกเห็ดอยู่ไสแม่ย่อมบ่ได้ไปข้าตะงัว
ได้ไป
ได้ล้างให้หมูเออได้ได้ล้างหลาย
ได้ไปเก็บอยู่ของบ่หมานได้ดอกเดียวพ่ออยากฟ้อนพุ่น
แล้วมันแซ่บเนี่ยเลย
ยกเลย กินแบบดำเลย
มีแต่ตาไปเก็บมาให้เก็บ
เพิ่งจับขึ้นเพิ่งเดียวเบื้องหน้ากันเด้นั่นอัน
เกรงใจ
อันนี้บ่ได้กินหยังดอก
เลี้ยงไปประจำ
จำกินน้ำลูกจังแต่
บ่ไปแล้วผมมือ บ่ได้ล้างเฮ็ดหลายยักแกเว้ย
แซ่บกินไปรุ่นเป็นกับแก้วชีวิต
แก้วพริกดิบน้าวจะดอกหอม
เนี่ยเอาอยู่บ่ทิศแค่
บ่บ่ยังมียังมีอยู่
จำมันตัว
ขอบคุณคุณนิโก้เด้อครับที่ส่งเห็ดไม้กับทีมงานที่อยู่ได้กิน โอ้ว่ามันคักอยู่มื้อนี้ ซุ่มกันแกงเห็ดแซ่บคักพี่น้อง จะได้ก็คอยร่ำรวยสวยวันสวยขึ้นเด้อครับ เที่ยงนี้มื้อนี้วัยรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ